นราธิวาส จังหวัดหนึ่งที่อยู่ปลายด้ามขวานใต้สุดของประเทศไทย ณ ที่แห่งนี้มีความหลากหลายมากมาย ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีจุดเด่นในการรักษาสถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด รวมถึงสังคมพหุวัฒนธรรม อันเป็นจุดเด่นและเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของดินแดนแห่งนี้เสมอมา และที่นี่คือสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ดินแดนแห่งความสุข อำเภอสุไหงโกลก เป็นเมืองเก่าทางด้านเศรษฐกิจที่เคยมีการขยายตัวและเติบโตเป็นอันดับต้นๆของพื้นที่ทางภาคใต้ ดังนั้นการจัดทำโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน จึงได้กำหนดแนวทางให้อำเภอสุไหงโกลก เป็นเมืองต้นแบบของการเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศ หรือเรียกว่าเมืองดิวตี้ฟรีโซน เพื่อเชื่อมโยงการค้าของไทยสู่พื้นที่ทั้งฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันตก และภาคกลางของประเทศมาเลเซียได้สะดวกขึ้น
เราได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะครับให้เป็นเมืองต้นแบบนะครับก็เราก็ดำเนินการอยู่สาม สามด้านด้วยกันนะครับด้านแรกก็คือเรื่องของมิติความมั่นคงนะครับเราได้สร้างความเชื่อมั่นในกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่า มาเที่ยวสู่โลกและปลอดภัยนะครับโดยการให้สร้างเกียรตินึกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับให้รักบ้านรักเมืองก่อนนะครับในเขตเทศบาลโกลกนะครับเราดูแลความปลอดภัยเป็นพื้นที่ชั้นในชั้นกลางชั้นนอกนะครับโดยมีทั้งกำลังภาค ทหารตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็ภาคประชาชนนะครับเข้ามาดูแลพื้นที่นะครับแล้วตั้งแต่ปีห้าแปดต้นมาเนี่ยเราไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเลย นะครับนี่ก็คงบ่งบอกได้ว่าเราพร้อมที่เป็นสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งนะครับหรือเมืองต้นแบบในเรื่องของการสร้างความมั่นคงเรื่องที่สองที่เราทำก็คือเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจฐานรากนะครับหรือว่าการดูการพัฒนาส่งเสริมอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีขึ้นนะครับตรงนี้เราดูแลตั้งแต่ผู้ด้อยโอกาสนะครับผู้ด้อยโอกาสผู้พิการอะไรต่างๆในพื้นที่เราส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนได้มีรายได้โดยเฉพาะสำคัญคือเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิต
จุดเด่นสำคัญของอำเภอสุไหงโกลก คือการเป็นเมืองชายแดนที่มีประชาชนทั้งสองประเทศไปมาหาสู่กัน ในลักษณะเครือญาติและการค้าขาย ขณะเดียวกันยังมีความพร้อมของหน่วยงานราชการ สถานีรถไฟ สถานีขนส่ง โรงพยาบาล สถานศึกษาอย่างครบสมบูรณ์ ดังนั้นทิศทางการพัฒนาอำเภอสุไหงโกลก จึงมุ่งมั่นยกระดับให้เป็นสิงคโปร์ในประเทศไทยที่มีความหลากหลายของวิถีชีวิตผู้คน ผ่านรูปแบบการซื้อขายสินค้าบริเวณชายแดน อีกทั้งยังรองรับประตูการค้าชายแดนอาเซียนและนานาชาติ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางของการนำทรัพยากรทั้งหลายภายในและภายนอกประเทศ เพื่อสร้างงาน สร้างมูลค่าในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการค้า
นี่ลักษณะสามอย่างที่เราทำนะครับก็คือเรื่องความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจฐานรากนะครับแล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็สำคัญคือการส่งเสริมการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวนี่จึงจะเป็น เมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งตามนโยบายรัฐบาลนะครับแหล่งท่องเที่ยวขอนำเรียนว่าตอนนี้ที่เราพัฒนาที่สามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับก็สามแห่งก็คือที่ป่าผู้โตแดงมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่ศาลเจ้าแม่โตโมเป็นศาลเจ้าแม่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีคนศรัทธามากมายนะครับตั้งอยู่ในเขตเทศบาลโลกสามารถรองรับท่องเที่ยวได้ตลอดนะครับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศอันที่สามนี้ก็เราได้ปรับปรุงก็คือแหล่งท่องเที่ยวคือสะพานไม้เจาะบากง สะพานไม้เจาะบากงนี่ครับก็ ตั้งอยู่ตำบลปุโยนี่ของเรานะครับก็ห่างจากอำเภอประมาณสิบกิโลเมตรเนี่ยเป็นสะพานที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงเสด็จพระดำเนินมานั่งบนสะพานไม้นะครับแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสนทนากับพี่น้องประชาชนเป็นภาพในประวัติศาสตร์แล้วก็เราก็มีการปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนได้มาชื่นชมพระบารมีว่าพื้นที่แห่งนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จมาแล้วก็เคยมานั่งอยู่บนสะพานไม้แห่งนี้
สำหรับการพัฒนาศักยภาพอำเภอสุไหงโกลกเกิดขึ้นในหลายมิติ เช่น การเปิดจุดให้บริการ One Stop Service ของด่านศุลกากรสุไหงโกลก เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ประกอบการที่นำเข้าและส่งออกผ่านด่านพรมแดนสุไหงโกลกแบบครบวงจร ซึ่งปัจจุบันมูลค่าการค้าระหว่างไทยมาเลเซีย ณ บริเวณด่านพรมแดนแห่งนี้ มูลค่ารวมกว่า สองร้อยห้าสิบหกจุดสามแปด ล้านบาท นอกจากนี้ยังพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมขนส่งให้มีความเข้มแข็ง โดยก่อสร้างสะพานโกลกแห่งที่สอง เพื่อเป็นศูนย์กระจายสินค้า คลังสินค้า และศูนย์นิทรรศการ รวมถึงจัดให้เป็นพื้นที่เขตปลอดภาษี รวมทั้งยกระดับระบบการขนส่งอย่างครบวงจร โดยปรับปรุงสถานีรถไฟสุไหงโกลก เพื่อขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ รวมถึงการสร้างและปรับปรุงถนนสำหรับเชื่อมโยงการขนส่ง ทั้งถนน รางรถไฟ และสนามบินให้สะดวกคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันยังได้มีการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยว เช่น โซนไชน่าทาวน์ การพัฒนาสะพานรถไฟ ข้ามแม่น้ำสุไหงโกลก ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และการสร้างแลนด์มาร์ค เพื่อดึงดูดความสนใจ ตลอดจนการเพิ่มศักยภาพด้านการศึกษา ให้มีการพัฒนาหลักสูตร Education Hub เพื่อการใช้ภาษาอังกฤษ หลักสูตรนานาชาติในการยกระดับการสื่อสาร เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายในอนาคต
เริ่มแรกต้องเอาก่อนว่าในชุมชนนี่เกิดแน่นอนนะครับอย่างน้อยก็เมื่อมีการเศรษฐกิจการค้าชายแดนสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งนี่นะครับก็มีการซื้อการขายนะครับเมื่อมีการซื้อขายก็เกิดการจ้างงานจ้างอาชีพถ้าเกิดขึ้นพูดถึงในจังหวัดนราธิวาสเราก็จะสามารถให้จังหวัดนราธิวาสเราเนี่ยครับมีเมืองสำคัญคือเมืองสุไหงโกลกนะครับเป็นเมืองหน้าด่านชายแดนซึ่งเป็นเมืองที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
โครงการเมืองต้นแบบการค้าชายแดนระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นในอำเภอสุไหงโกลกแห่งนี้ ไม่เพียงจะช่วยสนับสนุนให้เกิดภาพบรรยากาศของการท่องเที่ยวที่คึกคัก เนื่องจากความสะดวกที่ดีนับตั้งแต่ต้นทาง นั่นก็คือประตูเศรษฐกิจ ณ ด่านพรมแดนสุไหงโกลก ระบบสาธารณูปโภค และโครงสร้างพื้นฐานที่ดีอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม เมื่อทั้งหมดผสานรวมกับมิตรภาพและการต้อนรับที่อบอุ่นของชาวอำเภอสุไหงโกลก ซึ่งผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรง คือประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก และอีก สิบสอง อำเภอของจังหวัดนราธิวาส ตลอดจนถึงชาวมาเลเซีย